เปิดประตูออกมาตอนเช้าก็จะเจอสองแม่ลูกออกมาคอยเลย มาละ เจอตัวลูกมาละ มารอขออาหาร มาแล้ว หิว หิว อ่ะ คอยค่ะ คอย คอยก่อนนะ เจ้าของบ้านก็ตื่นสายจ้า ดู เห็นไหม พระอาทิตย์ขึ้น จนหาไม่เจอแล้ว เจอปะ เจอไหม ไม่เจอแล้ว แสงจ้าแล้ว พระอาทิตย์แสงจ้าแล้ว แม่เขาไม่เห็นโวยวายเลย ดู แม่เขาไม่เห็นว่าอะไร แม่นี่เรียบร้อยมาก อ๋อ หอมนิล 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 ไม่ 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 มาเร็ว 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 ไม่ว่า ไม่ว่า หอมนิลนี้จะดุ เขาจะเป็นเจ้าถิ่น แล้วเขาจะดุ เขาจะเป็นแมวประเภทที่ไม่เอาใครเลย อัตราเขาจะสูง